วันนี้นะครับเราอยู่กับ Auto l i f Tech นะครับเราพามาดูรถ TOYOTA ALPHARD สามสิบ เข้ามาอัปเกรดจอ Android แบบตรงรุ่นนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของ Data System นะครับไซส์บึ้มขนาด สิบห้า นิ้วนะครับมาพร้อมกับกล้องรอบคันแบบจัดเต็มนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าหลังติดตั้งแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจอตรงรุ่น Alphard สามสิบ แปลงเป็นคล้ายๆเอาทรง Alphard สี่สิบ นะครับขนาด สิบห้า นิ้วนะครับดูภายลักษณะภายนอกก่อนนะครับมีตัวแอร์ดิจิตอลนะครับสามารถควบคุมผ่านระบบตรงนี้ได้เลยนะครับเราจะสังเกตว่าเดิมแอร์ที่อยู่ด้านข้างเนี่ยจะย้ายมาอยู่ด้านล่างแล้วนะครับแล้วก็สามารถกดแอร์แบบดิจิตอลอย่างนี้ได้เลยนะครับเจ๋งมากๆนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูฟังก์ชันอื่นต่อหน้า interface ก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับมี Google Map ด้วยเนาะเข้าไปดูแอปพลิเคชันนะครับเราสามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆได้เลย Netflix Disney Plus Disney Hotstar นะครับหรือว่าจะเป็นตัว YouTube นะครับนี่ลองกดเข้าไปดูแล้วความละเอียดภาพระดับ สอง เค เลยนะครับให้เสียงระบบ ดี เอส พี ได้อย่างลงตัวมากๆนะครับเสียงใสกิ๊กนะครับภาพคมชัด นะครับนี่ สวยงามนะครับและไฮไลท์เลยนะครับคันนี้ที่ขาดไม่ได้ก็คือระบบกล้องรอบคันนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูภาพแบบคมๆสวยๆเลยนะครับนี่เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับภาพก็จะตัดมาที่กล้องรอบคันแบบนี้เลยนะครับสามารถกดดูมุมต่างๆได้อย่างสะดวกหรือว่ายกตัวอย่างเช่นเวลาเราจะออกรถใช่ไหมครับเราอยากเช็ครอบรถก่อนเรากดปุ่ม สาม ดี นี้ครับกล้องรอบคันก็จะสแกนรอบคันให้เราเพื่อเตรียมตัวก่อนที่จะออกเดินทางได้สวยงามมากๆนะครับนี่เป็นยังไงบ้างครับกับจอ สิบห้า นิ้วนะครับรุ่นใหม่ล่าสุด Data System นะครับตัว Oyston นะครับตัวสเปคเป็น สอง เค ซี พี ยู Snapdragon RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก ถ้าใครอยากได้ไอเทมเจ๋งๆแบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ Auto l i f Tech นะครับทุกช่องทางนะครับสวัสดีครับ